สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ถ่ายทำยามดึกนะครับผมประมาณตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะนะก่อนนอนนะครับก่อนผมจะนอนนะ ก็จะนั่งคัดพระนะครับ มาแบ่งปัน เอฟ ซี กันนะครับผม คัดได้ชุดหนึ่งนะครับ มีเก่ามีใหม่เนาะนะครับ ก็จะลงช่วงเช้านะนะครับลงช่วงดึก เดี๋ยวจะเห็นกันไม่ทั่วถึงนะครับ นะ ลงช่วงเช้าดีกว่านะครับ จะได้เห็นกันทั่วๆนะหลายท่านก็จะได้ แบ่งปันกันไปนะครับ มา ลงเช้าวันเสาร์นะอันนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งวันศุกร์นะครับ ก่อนนอนนะสักหนึ่ง อี พี นะครับผม ตรงนี้เคยลงไปแล้วนะตอนแรกเนี่ยหลังไม่ค่อยสวยนะนี่ผมล้างนะครับ ใช้คัตเติ้ลบัตไล่ๆนะล้างคราบออกตอนแรกจะเป็นคราบปูนเน่าๆนะนะครับ ล้างซะเลยนะมันขัดลูกตานะครับพิมพ์ด้านหน้าผมชอบพิมพ์ด้านหน้านะพิมพ์ก็สวย นะพิมพ์เป็นองค์ดาราเลยครับ ซื้อเพราะพิมพ์ตรงนี้นะแต่พระก็แก่ปูนนะครับ มันก่อนเปิดไว้น่าจะประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือเปล่านะ คลิปนี้เอาเบาๆนะครับเอาไวๆเอาไป สองพันห้าร้อย นะครับได้พิมพ์สวยนะครับองค์นี้ องค์นี้ได้พิมพ์สวยนะครับมีแย่งกันแน่นะองค์นี้นะครับ นี่ เนื้อแกร่งๆโซนแก่ปูนนะครับผมพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะฮะมีเส้นผ้าทิพย์ชัดเลยนะ ด้านข้างข้างสวยนะครับ นี่ฮะ ข้าง ข้างหน้าหลังข้างหน้าเดิมนะครับด้านหลังผมล้างไปนะ เพราะผมไม่ชอบเนื้อที่มันแบบว่าเหมือนกับ เป็นคราบปูนเน่าๆนะพระองค์นี้น่าจะด้านหลังน่าจะ โดนโดนเหงื่อโดนคราบโดนน้ำเยอะนะครับ ด้านหลังก็เลยเน่าๆนะตอนแรกจะเป็นเปลือกๆนะเป็นคราบปูนที่มัน เหมือนเน่านะครับ ขูดออกไปเลย นะครับผมก็เลยล้างนะ ขูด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 เนื้อที่มันเน่าออกไปนะแล้วก็เลยล้างออกนะครับ จะได้เห็นเนื้อในนะครับ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครชอบจัดไปนะองค์นี้ได้หน้าสวยนะครับ เอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังองค์นี้แก่ปูนนะ นะครับ พิมพ์สวยดี สองพันห้าร้อย ครับ มีใจก็ทักมานะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับดูว่าให้ชอบองค์ไหนนะครับแล้วค่อยทักมานะครับ นะฮะ จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะนะครับ ประเภทแบบว่า ทักมาดูทุกองค์แล้วเงียบไปเลยนี่บางทีพระมันเยอะนะผมก็ไม่อยากส่งให้ดูนะครับเพราะว่ามันท่านก็ไม่ได้ซื้อจริงนะครับนะฮะ ดูไปงั้นนะดูไปทุกองค์นะครับมันแล้วก็เงียบไปอย่างนี้นะนะครับ เอาเป็นว่าดูคร่าวๆให้ชอบก่อนว่าสนใจองค์ไหนนะครับแล้วก็ดูเป็นองค์ๆไปดีกว่านะ นะครับ นะฮะ นี่ฮะองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้พระลงรักปิดทองนะครับจริงๆดูเป็นวัดระฆังก็ได้นะแต่ว่า เนี่ยวัดระฆังก็ได้นะนะครับเนื้อสวยดีนะครับตรงนี้นะ นี่ ขาวๆนะครับ ขาวยังกับงาช้างเลยครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับตรงนี้ นี่ฮะ องค์นี้ผมน่าจะเช่าไว้หลายปีแล้วนะองค์นี้นะ เอาไปเน็ตๆเลยนะฮะเอาเน็ตๆเลยนะครับเอาไป สองพัน นะครับผม เอาไวๆเอาเน็ตๆเอา สองพัน นะครับนี่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม นะฮะ จำราคาให้ดีนะครับ เอฟ ซี นะครับจะได้ไม่ต้องมาถามผมซ้ำว่า เปิดเท่าไหร่นะครับ ผมบอกราคาไปแล้วเนาะ นะครับ ดูแล้วสับเลยนะ ปิดครับปิดครับอะไรอย่างเงี้ยนะอยากอยากอยากได้ยินคำนี้นะ นะครับ แบบว่าซื้อได้แล้วปิดเลยนะนะครับนะ ปิดครับปิดครับเนี่ยนะโหชื่นใจนะครับ นะไม่ใช่ขอดูทุกองค์แล้วเงียบไปเลย มันหลาย อี พี มันก็เหนื่อยนะนะครับ เอฟ ซี ผมให้ดูได้แหละแต่ว่าบางทีมันต้องระบุมาว่าชอบองค์ไหน ก่อนนะครับดูให้ชอบก่อนขั้นแรกนะ ถ้าดูเล่นๆมันก็จะนะบางที มันก็จะไม่ได้อะไรกันนะครับ นะ ถ้ายังไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะนะครับผม อ่ะองค์นี้มันนะครับ สองพัน เองนะนะครับ ดูให้ชอบว่าเป็นองค์ๆไปนะครับแล้วก็ค่อยทักมานะ นะครับเอ้ยตรงนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยอ่ะดูนะครับ นะครับ นี่ องค์นี้ก็เคยลงไปแล้วนะนะฮะ องค์นี้เนี่ยฟอร์มดีนะแต่ผมอาจจะตั้งไว้แพงตอนแรกนะ อี พี นี้เอาไป สองพันห้าร้อย นะครับผม เอาไป สองพันห้าร้อย นะครับดูคร่าวๆดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ อ่า นี่นะครับ เนื้อหนึกนุ่มเน่าๆดีนะครับทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ จัดไปเบาๆเอา สองพันห้าร้อย นะครับ ฟอร์มสวยอยู่นะเนื้อดีนะครับผม นี่ฮะ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับองค์นี้นะนะครับเอาเน็ตๆไปเลยนะครับเนื้อสวยนี่เม็ดเม็ดเห็นไหมเม็ดขาววัดระฆังนะครับฟอร์มสวยนะ นะครับเอาเน็ตๆ สองพันห้าร้อย นะครับซื้อได้ซื้อนะ ดูว่าชอบดูว่าซื้อได้แล้วก็ทักมานะครับ เอฟ ซี นะครับ ฐานแซมบางขุนพรหมนะ ของนี้พิมพ์ดีนะครับ เนื้อสวยด้วยนะ เนี่ย มีค่าแป้งนวลๆนะครับเห็นไหมผ้าเนื้อสวยนะ <coughs> เอาไป สองพัน นะครับตรงนี้นะ สองพัน บาทครับฐานแซมบางขุนพรหมเนาะนะครับผม อืม พระมีฝนมานะครับ นี่ บางขุนพรหมสมัยก่อนเขาจะชอบฝนชอบ เซาะพวกคราบกู่ออกนะครับ ก็จะมีการกรอ นะการกรอการฝนนะครับนะฮะ พยายามจะซ้อให้เป็นวัดระฆังอะไรประมาณนี้เนาะซ้อคราบปูออกนะครับผ้าก็จะสะอาดตาอย่างนี้นะ เห็นไหม แล้วเขาก็ตีเขาเป็นวัดระฆังนะครับสมัยก่อนราคาจะแพงกว่า นะครับว่ากันไปผมสันนิษฐานเนาะนะครับ เอา สองพัน นะครับฐานแซมบางขุนพรหมไม่หักไม่ซ่อมนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติม นะครับ ตรงนี้เนื้อดี เสียดายหักนะครับตรงนี้เป็นทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับผมเคยตั้งไว้หลายตังค์ตรงนี้ผมชอบเนื้อ อี พี นี้ผมเอาไวๆเอาเน็ตเน็ตเอาพันห้านะครับเนื้อดีนะครับตรงนี้ เอฟ ซี เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ ทรงเจดีย์ เนื้อดีมากตรงนี้บอกได้เลยนะครับแต่ผ้ามีเซาะมานะครับ บางขุนพรหมเขาชอบเซาะคราบกรุนะนะ เห็นไหมเนื้อดีมากเลย เห็นไหมเนื้อนี่เนื้อในนี่เหมือนขนมเหมือนเม็ดถั่วนะถั่วถั่วที่เขาคั่วแล้วนะเปลือกปอกเปลือกนะเห็นเนื้อในเป็นผลึกนะเห็นไหม เน่าๆอยู่ข้างในนะครับบอกไม่ถูกนะ หักมาโบ๊ะในข้างในจะแกร่งเป็นน้ำมันเลยนะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมพันห้านะเนื้อดีมากตรงนี้นะ นี่ไหมมีเม็ดขาววัดระฆังอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ ทรงเจดีย์เจดีย์เล็กนะฮะ ทรงเจดีย์จะมีสองขนาดมีเจดีย์เล็กเจดีย์ใหญ่ เห็นไหมเนื้อดีนะครับหักซ่อมแต่ว่าซ่อมเก่า อ่าเอาพันห้านะครับ เอฟ ซี ราคานี้ไม่ได้เปิดไม่เคยเปิดนะตรงนี้นะถ้าผมได้เคยเปิดไว้สามสี่พันนะครับตรงนี้นะ ดูด้านหลังสวยนะครับเห็นไหม อ่าหลังเป็นร่องรอยกระดานนะครับ หลังเป็นรอยกระดานนะเนื้อดีมากเลยครับตรงนี้นะ เอาพันห้านะครับผมเน็ตๆเลยนะครับ พระแบบนี้เสียดายเนื้อนะนะผมขายไปงั้นแหละนะครับ ขายไม่ได้ผมเก็บไปเรื่อยนะวันหนึ่ง เศรษฐกิจดีๆมีพระฟอร์มดีเนื้อดีเหลือๆนี่ก็มาขายได้ราคาอีกนะนะครับสมเด็จนี้นะ บางทีมันหาไม่ได้แล้วนะนะครับ มาโดนใจพระมีเจ้าของนะ วันนี้ขายไม่ได้วันหน้าโดนใจ ใครสักคนหนึ่งนะ ที่เขาเป็นเจ้าของตัวจริงเขาก็ซื้อนะนะครับ เอฟ ซี พระขายได้หมดนะครับ ของนี้เป็นนอกพิมพ์นะครับเป็นเส้นด้ายเล็กนะฮะเส้นด้ายเจ็ดชั้นเส้นด้ายเล็กนะฮะนอกพิมพ์เกตชโยนะฮะเส้นด้ายไอไอพิมพ์เส้นด้ายของเกตชโยพิมพ์เนี้ยเป็นนอกพิมพ์เนี้ยนะฮะมันจะมีเล็กมีใหญ่อันนี้เล็กนะครับเขาเรียกเจ็ดชั้นเส้นด้ายนะครับเนื้อดีมากนะครับ ผมเอาพันห้านะครับตรงนี้ ผมน่าจะซื้อมาพันกว่าบาท เอาพันห้านะครับเนื้อดีมากเลยไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับตรงนี้ นะเป็นพิมพ์เส้นด้ายเล็กนะครับอยู่ในโหมดนอกพิมพ์ของวัดเกตชโย เนื้อดีมากเลยนะครับผม เนี่ยโหมดพระนอกพิมพ์นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนื้อดีมากนะครับเห็นไหม อันนี้ผมเคยเปิดไว้หลายตังค์นอกนี้นะ คลิปนี้เอาพันห้านะครับใครชอบจัดไปนะฮะเนื้อโซนนิยมเลยนะครับผม นะครับเนื้อดีมากนะครับ นี่ฮะ นอกพิมพ์นอกพิมพ์ เจ็ดชั้นเส้นด้ายเล็กนะครับผมหลังสวยด้วยนะครับ มีร่องรอยนิ้วมือลางๆนะครับผม เนื้อโซนนิยมเลยนะครับผมนะฮะประมาณนี้ครับ เส้นด้ายเล็กนะครับเจ็ดชั้นเส้นด้ายเล็ก นอกพิมพ์วัดเกตชโยอ่า อี พี นี้ก็ประมาณนี้หกองค์นะครับ เอฟ ซี ชอบองค์ไหนดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วค่อยทักมานะครับ เอฟ ซี นะครับทักมาดูรูปเพิ่มเติมโอเคนะครับ ฝากติดตามกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ